วันนี้พวกเราชาว KanomIndy นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการพับดาวกระดาษแบบนี้นั่นเอง มีตัวอย่างพร้อมถ้าอยากพับไม่ได้เยอะๆแบบนี้ก็ไปซื้อกระดาษพับดาวมานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของกระดาษพับดาวนะคะ คงจะรู้จักกันอยู่แล้ว ก็ดึงให้ไขว้หลังอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ
คุณประโยชน์
แล้วก็จับหางมันค่ะใส่เข้าไป แล้วก็ดึง
ถั่วเหลืองวีซอยไฮแคลเซียม
ดึงนะคะ แล้วก็พับอันนี้ลงมา ก็จะเป็นสีขาวๆอยู่ จากนั้นก็ม้วนมาเลย ม้วนซ้าย ม้วนขวา ม้วนซ้าย ม้วนขวา ม้วนเรื่อยๆ
ชอบกับข้าวอะไรอย่าเผลอชมแม่ล่ะ
เมื่อเหลือประมาณนี้ก็สอดเข้าไปเลยค่ะ
เราจึง
หลังจากนั้นเราก็บีบนะคะ
ต้องปรับพันธุ์ดี กลบดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี
หลังจากนั้นก็ได้ดาวกระดาษที่สมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ